เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน วันนี้เสียงไม่ค่อยแหบ จากวัดใหม่เจริญพร ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ เมื่อคราวที่แล้วนี่ พระพุทธองค์เนี่ย ทรงอภินิหาร ทำให้บาทของพระพุทธองค์ทรงหายไป ก็คือ โยนบาตรขึ้นไปบนนภาอากาศ แล้วก็ พระ เถระทั้งหลายต่างๆ มีตั้งแต่พระสารีบุตรโมคคัลลานะ แม้กระทั่งกลุ่มปัญจวัคคียัญญัสสะ ล้วนแล้วแต่เป็นขีณาสพทั้งนั้น เป็นผู้มีฤทธิ์มากกันทั้งนั้น ไม่สามารถที่จะ นำเอาบาตรของพระพุทธองค์มาได้ มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นบาตรของพระพุทธองค์แล้วก็คว้ามาด้วยไม่ได้ อันนี้ก็พระพุทธองค์ก็มีพุทธฎีกาตรัสกับพระอชิตะ ผู้บวชใหม่ นวกะ พระอชิตะนี่ก็ ยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่มีฤทธิ์ไม่มีอะไรเลยเพิ่งบวชใหม่ พระพุทธองค์ตรัสว่าอชิตะเจ้าจงไปนำเอาบาตรของตถาคตมา โอ้โห พระอชิตะนี่ตายแล้ว ขนาดพระอรหันต์เป็นขีณาสพล้วนมีฤทธิ์มากยังไม่ ยังไม่ได้ นำบาตรทรงของพระพุทธองค์มาได้เลยแล้วนี่เราจะ ได้ด้วยจะทำได้ด้วยหรือแต่ก็ปลายตามพุทธฎีกา ตั้งสัตยาธิฐานว่า ตั้งแต่อาตมาบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี้ เพื่อหวังประโยชน์ในราภยศ เงินทอง หรือว่าหาเลี้ยงชีพไม่รอด ไม่รอดก็หาไม่ แต่ตั้งใจที่จะบำเพ็ญพระบำเพ็ญพระบารมีนี้ อะไรเนี่ย ต้องอ่านให้ฟังเพราะว่า <laughs> เพราะว่าบางทีคำพูดของเขาเนี่ยเราเอามาถ่ายทอดมันจะไม่ครบเนาะ อ่ะจึงบรรพชามิได้โดยแท้ อาตมาตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์เพื่อประโยชน์หมายมั่น จะใคร่ตรัสรู้ซึ่งธรรมทั้งปวง อันอาจสามารถจะรื้อสัตว์โลกให้พ้นจาก จตุโอคสงสารทั้งสิ้น ประการหนึ่งผิวศีลของอาตมะ มิขาดทำลายและด่างพร้อยบริสุทธิ์อยู่เป็นอันดี ขอให้บาท ทรงแห่ง องค์พระชินสี จงลงมาประดิษฐานในหัตถ์แห่งอาตมะ แล้วก็เหยียดออกไปโดยพลันขณะนั้น อันว่าบาทปราศจาก จิตวิญญาณ มีอาการดุจแสดงซึ่งสัพพัญญู สัพพัญญุตญาณนิมิตแก่พระอาชิต อชิตะ อันจะได้ตรัสรู้ในอนาคตการ ก็บันดาลตกลงมาจากคัคนาลัยตกมาจากอากาศนั่นแหละนะ ประดิษฐานอยู่ในหัตถ์แห่งพระอชิตะ ภิกษุ ควรจะเป็นมหัศจรรย์ เหมือนดุจมาบอกเหตุนั้นแก่ พระสังฆนวกะให้ทราบว่า ข้าพระเจ้ามิได้มาสู่หัตถ์แห่งพระมหาเถระสาวกทั้งหลาย จำเดิมแต่พระสารีบุตรเป็นต้นนั้น เหตุข้ามิได้เป็นบริขารของสาวก เป็นบาทของ โอพระองค์พระผู้มีพระภาคอันประเสริฐแลพระผู้เป็นเจ้าองค์นี้มิได้เป็นพระสาวก แลมิได้เป็นพระปัจเจกโพธเจ้า จะได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าในอนาคตเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมาสู่หัตถ์แห่งพระผู้เป็นเจ้าเหมือนดุจมาบอกเหตุให้ทราบด้วยประการดังนี้น่าเข้าใจยัง <laughs> เข้าใจไหมก็คือพวก บรรดา พระสารีบุตรโมคคัลลานะเป็นต้นไปนั่นน่ะ จนองค์ท้ายนั่นน่ะ เป็นเพียงแค่สาวกเท่านั้นเป็นแค่สาวกพุทธะ บาทนั้นก็เลยไม่มาแต่ว่าบาทนั้นจะมาเฉพาะผู้ที่เป็นพุทธ เป็นพระพุทธองค์ในอนาคตการ บอกเหตุให้ทราบแล้วว่า พระอชิตะนี้จะได้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลำดับนั้นสมัยนั้นก็บังเกิดมีมหัศจรรย์ต่างๆเมื่อมหาเมื่อพระมหาประชาบดีได้ทอดพระเนตรดังนั้นก็มีพระปีติ โสมนัสบังเกิดเป็นกำลังจึงทรงพระดำริว่า ดังอาตมาปริวิ ปริวิตกอันว่าพระอริยสงฆ์สาวก นี้มีพระคุณอันยิ่งเป็นมหัศจรรย์นะ นึกถึงเลยว่าโอ้พระอชิตะนี่มีพระคุณอย่างยิ่งเลยเนี่ยนะ ที่จะได้เป็นก็ ก็เหมือนอย่างก็ว่าได้ถวายถวายของกับ ถวายผ้าคูนั้นกับพระพุทธเจ้าเลย โดยกำหนดที่สุดแต่สังฆนวกะ ก็กอบด้วยพระคุณวิเศษเห็นปานดังนี้แลพระคุณ อา แลพระคุณานุภาพแห่งพระมหาเถระทั้งหลายที่ทรงพระอภิญญาวิธี มีพระสารีบุตรและพระโมคคัลลาเป็นต้นเป็นอาทิ จะประเสริฐอย่างไร <laughs> โอ้ ด้อยค่าทันทีเลยด้อยค่าสารีบุตรและโมคคัลลานะทันทีเลยโอ้ยสารีบุตรและโมคคัลลานะจะมีคุณ จะประหัต จะประเสริฐอย่างอย่างนี้ได้อย่างไรเนี่ยนะ <laughs> ด้อยค่าเลยด้อยค่าเลย อันว่า พลวะศรัทธาอันยิ่งก็บังเกิดในสันดานแห่งแห่งพระมหาประชาบดี ด้วยอำนาจประสาทศรัทธาจึงอสุชนละนาไหล ตกจากเนตร เหตุแห่งวัตถุทานของของพระนางนั้นชื่อว่าบูชาแก่องค์พระชินสีเหมือนกันนั่นนะ ทรงพระเกษม สันสมนัสด้วยยกขึ้นซึ่งพระหัตถ์ประนต นมัสการพระศาสดาจารย์แล้วพระพระศาสดาจารย์เล่าแล้วก็เสด็จกลับคืนพระราชนิเวศ พระนดน้อมคำเคารพไหว้ต่อพระธรรมาสัมพุทธเจ้าไหว้แล้วไหว้อีกไหว้แล้วไหว้อีกนะแล้วก็กลับคืนสู่พระราชนิเวศ <laughs> แม่ อ่ะ คราวนี้ก็ต่อไปพระชิตะ เนี่ย ได้ผ้าแล้วก็ เอาผ้าไปผูกดาด คันธกุฎี ผูกดาดเป็นเหมือนอย่างก็เป็น อืมอ่า จะว่าถ้าเราเห็นสมัยนี้ก็ว่าเป็นฝ้านั่นแหละนะ แต่ว่าอันนี้เป็นผูกดาดเอาใช้ผ้าผูกดาดเข้าไว้ ในคันธกุฎี ถวายต่อพระสัพพัญญูยุตยาน ถวายต่อพระพุทธองค์ ในลำดับนั้นส่วนพระอชิตตภิกษุจึงจินตนาการว่าประโยชน์อันใดแก่อาตมาด้วยผ้าอันอุดมนี้ ผิวะจะปิดซึ่งกายก็บ่มิควร เห็นว่าไม่สมควรเลยผ้าคู่นี้จะมาปิดกายเราเนี่ย แท้จริงนามชื่อว่ากรัสกายนี้ มีแต่แสวงหาซึ่งโทษคือชราพยาธิ มรณะเป็นอันเป็นนิจเป็นนิจธรรมดา เป็นนิจธรรมดา บุคคลที่มีปัญญาน้อย ใช่บัณฑิตชาติ จึงนับถือรักใคร่ยินดีในกายเพราะหมายว่า เป็นตน เที่ยงแท้คิดว่ากายเนี่ยเป็นของเที่ยง แม้ว่าเป็นบัณฑิตชาติก็ย่อมพิจารณาด้วยปัญญาเห็นเป็นอนัตตา หาสิ่งประโยชน์แก่นสารบ่มิได้ ภิวะฉะนั้น ควรอาตมา จะนำผ้าคู่นี้ คู่นี้อันอุดมนี้ เข้าไปถวายพระชินสีกระทำพุทธบูชาเหตุพระศาสดาเป็นปูชนียวัตถุอันมีค่ามาก หาสิ่งจะประเสริฐเสมอมิได้นะ คิดอย่างนี้เลยนะว่า โอ้ ร่างกายเรานี่มีแต่ จะเปื่อยจะผุจะพังเน่าลง มันไม่เที่ยงแท้ ถ้าบัณฑิตผู้มีปัญญาผู้ฉลาดก็จะรู้ว่า ร่างกายนี้เป็นของผุพังเน่าลงไปได้ ไม่คู่ควรควรที่อาตมานี้จะนำเอาผ้าคู่นี้ไปดาด เป็นฝ้ากางกั้นให้กับ พระพุทธองค์ในคันธกุฎีนะ คิดดังนั้นแล้วก็เข้าไปหา พระพุทธองค์เอาไว้ในวันพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามกันต่อตอนนี้หมดเวลาแล้วสิบเอ็ดนาที ก็จำเป็นจะต้องขอ ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร